สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ก่อนเลยครับ สกอตแลนด์พ่ายกับเช็กไป ศูนย์ประตูต่อสอง โปแลนด์พ่ายกับทางด้านสโลวาเกียไป หนึ่ง ประตูต่อสอง สเปนเสมอกับสวีเดนไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ เอส เจ เค เอาชนะทางด้านอิสเวสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู พี เอส เอาชนะทางด้านของอินเตอร์ตูกูไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มารีฮามพ่ายกับทางด้าน เอส เจ เค ฮิลซิงกิไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอล ELITESERIEN นะครับ สตาร์เบกพ่ายกับทางด้านของทอมโซ่ไป ศูนย์ ประตูต่อสาม โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ